รื่องสำอางที่ไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็รวมไปถึงเครื่องสำอางที่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ เรื่องนี้ค่ะเป็นผลงานของตำรวจกองบังคับการปราบปราม การกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้บุกทลายโรงงานเครื่องสำอางผิดกฎหมาย ซึ่งสามารถตรวจยึดได้เกือบ เจ็ดหมื่น ชิ้น มูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาทค่ะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ร่วมกับตำรวจกองบังคับการ สี่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนำหมายค้นศาลแขวงบางบอนเข้าตรวจค้นโกดังในพื้นที่แขวงบางบอนใต้ เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร พบเป็นโกดังกระจายสินค้าขนาดใหญ่ โดยพบเครื่องสำอางลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวนเกือบ เจ็ดหมื่น ชิ้น รวมมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาท นางจิตราหมีทองธนกร เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ระบุว่าที่โกดังแห่งนี้เคยมีการตรวจค้นแล้วหนึ่งครั้ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบสินค้าผิดระเบียบอย.เป็นประเภทน้ำยาย้อมสีผม ที่มีคนซื้อไปใช้แล้วเกิดผมร่วงหนัก ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีทางกฎหมายกับคนที่นำเข้าและจำหน่ายสินค้าในครั้งนี้ก็พบสินค้าผิดระเบียบอย.หลายประเภท ทั้งน้ำยาย้อมผม ผ้าอนามัย ครีมกันแดด ครีมบำรุงผิว ซึ่งต้องจัดการอย่างเด็ดขาด ไม่มีผ่อนปรน และสินค้าทุกประเภท จะถูกเก็บตัวอย่างให้กับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ด้านพันตำรวจเอกวีรพงษ์คล้ายทอง ผู้กำกับการ สี่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ ก็ได้เปิดเผยว่าได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภคผ่านทางอย.และปคบ ว่ามีการซื้อเครื่องสำอางดังกล่าวผ่านทางออนไลน์ ไม่มีเลขอย.และฉลากภาษาไทย จากนั้นทางตำรวจได้ทำการสืบสวน จนพบว่าโกดังแห่งนี้เป็นที่เก็บแพ็คและจำหน่ายสินค้าโดยมีนายทุนชาวต่างชาติอยู่เบื้องหลัง ขณะที่ของผิดกฎหมายส่วนใหญ่เป็นเครื่องสำอางที่ไม่มีฉลากภาษาไทย และไม่มีเลขอย.และก็ขายตามแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ
ก็ปรากฏว่าในครั้งนี้ก็ยังเจอ เอ่อสิ่งที่ ผิดระเบียบหรือผิดกฎหมายทางอย.ของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้เจอสินค้าประมาณสี่ประเภท ในเรื่องของเอ่อยาย้อมผม ผ้าอนามัย ครีมกันแดด แล้วก็ทางนู้น
ครีมบำรุงผิว
ครีมบำรุงผิวนะคะ วันนี้ทางเราเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ทำหน้าที่อย่างเคร่งครัด แล้วก็จะไม่ผ่อนปรนให้เลยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ทั้งๆที่รู้ว่าทำผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่จดแจ้งอย.ก็ยังทำต่อเนื่อง วันนี้เรื่องลหุโทษเดี๋ยวให้ทางท่านเอ่อรอง เลขาเลขาอย.เนี่ยเป็นผู้ ผู้กล่าวนะคะว่า ระหุโทษผิดโกดังนี้ผิดในรอบสองนี่เราจะทำยังไงกันดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งเครื่องสำอางที่จะขายในประเทศไทยเนี่ยจะต้องมาจดแจ้งกับอย.ก่อน เพราะฉะนั้นเครื่องสำอางที่เราพบในโกดังแห่งนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีเครื่องสำอางที่ไม่ได้จดแจ้งขออนุญาตจดแจ้งกับอย.ซึ่งความผิดนะคะก็จะมีจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะขณะเดียวกันเนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยที่ขายในประเทศไทยต้องมีฉลากภาษาไทยด้วย ก็พบเครื่องสำอางที่ไม่มีฉลากภาษาไทยนะคะ อันนี้ก็มีโทษนะคะ ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งว่ามีการขออนุญาตไว้ แต่ปรากฏว่าเวลานำเข้าเนี่ยไม่ ไม่ไม่ผ่านด่านอย.คือพูดง่ายๆว่าลักลอบนำเข้ามาทางเส้นทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่เสียภาษีนะคะ อันนี้ก็จะมีความผิดนะคะ ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ขณะเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเรา เห็นการจำหน่ายสินค้าเหล่านี้ด้วยผู้ขายก็มีความผิดเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีความผิดนะคะ จำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ก็อย.นะคะ ก็ขอเตือนผู้บริโภคอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาที่เลือกซื้อเครื่องสำอางนะคะ จะต้องมีฉลากภาษาไทยทุกครั้งนะคะ ถ้าไม่มีฉลากภาษาไทยนั่นแสดงว่าเป็นสินค้าที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ท่านสามารถตรวจเช็คได้ว่าเครื่องสำอางที่ท่านซื้อมานั้นเนี่ยได้ขออนุญาตอย.หรือเปล่าก็ผ่านทางแอปพลิเคชันอย.หรือว่าเว็บไซต์อย.หรือว่าโทรสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าห้าหก ค่ะสำหรับขั้นขั้นตอนในการสืบสวนดำเนินการนะคะ ก็ขอให้ผู้กำกับการสี่บกปคบเป็นผู้เป็นผู้ชี้แจงค่ะเชิญค่ะ
เรียนจากผู้บริโภคนะครับผ่าน ทั้งอย.แล้วก็ผ่านมาทางเราเองนะครับว่ามีผู้ซื้อเครื่องสำอางประเภทเหล่านี้นะครับไปแล้วไม่มีเลขอย.ไม่มีฉลากภาษาไทยนะครับเราก็นำมาซึ่งการสืบสวนจนมาพบว่าตรงนี้เป็นแหล่งทั้งเก็บทั้งแพ็ค แล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับโดยคำสั่งของนายทุนชาวต่างชาตินะครับก็ เครื่องสำอางของที่พบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเครื่องสำอางนะครับซึ่งไม่มีฉลากภาษาไทยแล้วก็ไม่มีเลขอย.นะครับซึ่งไม่มีความปลอดไม่ไม่ปลอดภัยแน่ๆเพราะว่าไม่ได้ผ่านการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่รัฐโดยถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นก็ เรื่องนี้อยากจะฝากย้ำเตือนนะครับฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ผู้บริโภคนะครับอย่างที่ท่านเลขาแจ้งครับว่าจะซื้อจะใช้เครื่องสำอางเนี่ยก็ควรจะต้องมีเลขอย.นะครับ หรือมีฉลากภาษาไทยนะครับแล้วนอกจากผู้บริโภคจะสามารถร้องเรียนผ่านทางเพจของอย.ได้แล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งห้าห้าหกได้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ปคบก็จะมีเพจของปคบด้วยเช่นกันนะครับทำงานคู่ขนานกันทำงานเอ้ยทำงานร่วมกันตลอดนะครับเรากับอย.ของปคบจะเป็นเพจ โทรเบอร์ด่วนสายด่วนนะครับหนึ่งหนึ่งสามห้าก็สามารถแจ้งได้เช่นกันนะครับสำหรับของกลางที่ตรวจยึดเนี่ยมีประมาณสัก เจ็ดหมื่น ชิ้นได้นะครับราวๆ เจ็ดหมื่น ชิ้นแล้วก็มูลค่าก็กว่าเจ็ดล้านบาทนะครับ ก็ในส่วนของเรื่องการสืบสวนมีประมาณนี้ครับ
ก็อยากตรวจสอบดูให้ดีแล้วก็ สินค้าทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวเราจะเก็บตัวอย่างไป ทางจะให้ทางออ ยอและกรมวิทยาศาสตร์เนี่ยดูว่า มันจะมีส่วนผสมอะไรบ้าง อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับ ผู้กระทำความผิดด้วย อยากเตือนพี่น้องนะคะ จะซื้อหรือจับจ่ายสินค้าในออนไลน์เนี่ยก็อยากให้ดูในเรื่องของ หลักฐานในเรื่องของออ ย ผ่านหรือออ ย ไหมหรือแม้แต่การลักลอบเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับกระทรวงสาธารณสุข